วันนี้ก็จะพูดเรื่องของการติดต่อฐานข้อมูลด้วย php กับ mysql นะครับ อันนี้ก็คือเป็น syntax ของ mysql connect นะครับ หรือว่าเป็นการติดต่อกับฐานข้อมูล mysql นะครับ ก็จะมีตรงนี้เป็น server name ส่วนมาก server name ก็จะเป็นคำว่า localhost ตัวนี้นะครับ แล้วก็ username แล้วก็ password นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบตัวอย่างในการ connect database ดูนะครับ ผมจะให้ชื่อว่าเป็น connection.php นะครับ นี่ครับ อันนี้ของผมเป็น user ว่า root password ผมไม่มีนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลของผมนะครับ ซึ่งใครถ้าหากติดตั้ง XAMPP ตามผมก็ใส่ค่านี้ได้เลยนะครับ บรรทัดที่2นี้ก็คือว่าเป็นการติดต่อฐานข้อมูล อันนี้ก็จะบอกว่าหากติดต่อไม่ได้ก็จะขึ้นว่าไม่สามารถติดต่อได้ อันนี้ผมก็จะเขียนคำสั่งเพิ่มเข้ามาอีก else ถ้าหากติดต่อได้ล่ะ ก็จะขึ้นข้อความว่า connect พิมพ์แค่นี้พอครับ เป็นเท่านี้นะครับ เป็นคำว่า connect แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาดูไฟล์ของผมเลยแล้วกันนะครับ ผมตั้งเอาไว้ที่ webub.com/php แล้วไฟล์ผมชื่อว่า connection นี่นะครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าติดต่อฐานข้อมูลได้แล้วนะครับ ทีนี้เราติดต่อฐานข้อมูลได้แล้ว แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไป ปกติการติดต่อฐานข้อมูลแล้วคือมีปิดก็ต้องมีเปิดไว้ข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ นี้ต้องปิดไว้ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวส่วนของ Database ของเราจะทำงานหนักเกินไปนะครับ ก็ต้องปิดไว้ตรงนี้อ๋อ หมดแล้วเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวงั้นวิดีโอนี้จบก่อนแล้วกันนะครับ